วันนี้จอมเกลือมาเที่ยวเซเว่นนะฮะเห็นขนมโอเดนย่านะครับโอ้โหจอมเกลือเพิ่งมารู้ตกข่าวอีกแล้วนะฮะเขาแถมการ์ดมาสไรเดอร์ยุคโชวะด้วยนะครับเพื่อนๆนะโอ้โหจะพลาดไปได้ยังไงนะฮะจอมเกลือถ้ามีการ์ดสะสมการ์ดแบบนี้นะฮะจะพลาดไปได้ยังไงในการที่จะเก็บมาเปิดให้เพื่อนๆดูนะอันนี้การ์ดอะไรก็ไม่รู้นะเอามาก่อนอ๋อโอ้โหเต็มเลยนะฮะอันนี้เซเว่นสาขา2นะมาตามหานะเขาว่าเขาเปิดกันมานานแล้วนะจอมเกลือเพิ่งมารู้นะครับอันนี้เหมือนจะเหลือแค่2ซองนะ ได้ซองสีอะไรนะครับเพื่อนๆนะ อันนี้ซองสีเขียวนะครับการ์ดมาสไรเดอร์นะครับ น่าจะเป็นครบรอบ30 ปีของโอเดนย่านะขนมอันนี้จอมเกลือกินมาตั้งแต่เด็กๆนะอันนี้สาขา3หาไม่เจอแล้วนะจบแล้วนะครับมาเทออกมาเลยนะครับเพื่อนๆนะก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ 1989รายการจอมเกลือนะครับวันนี้เราจะมาเปิด การ์ดมาสไรเดอร์จากขนมโอเดนย่านะฮะเขาครบรอบ30 ปีเขาแถมการ์ด2ใบนะฮะมาสไรเดอร์นะครับมีการ์ด rare การ์ด super rare อะไรของเขานะคะ น่าเก็บสะสมซะจริงเชียวนะครับเพื่อนๆนะตอนนี้เซเว่นก็น่าจะไม่ค่อยมีขายแล้วนะครับเพื่อนๆจอมเกลือเนี่ยก็ได้มาไม่จำนวนไม่กี่ซองนะครับเพื่อนๆนะโอ้ยเพิ่งรู้กับเขานะแกะยากซะจริงๆเลยสกอตเทปนี่ไม่รู้ทำให้การ์ดเสียหายหรือเปล่ามา อันนี้ มานะครับมาดูซิว่าจอมเกลือจะได้มากี่ซองนะครับเพื่อนๆนะก็หยิบมั่วๆมานะครับอันนี้ซองรวมนะ ซองเขาก็สวยนะครับเพื่อนๆ3 4นะครับ5นะครับเพื่อนๆนะ โอ้โหจอมเกลือได้มา6ซองนะฮะลุ้นแค่6ซองไม่รู้จะได้การ์ด rare super rare อย่างนั้นหรือเปล่านะครับเพื่อนๆแต่ไม่เป็นไรนะเปิดขำๆนะ <laughs> ชอบอยู่แล้วนะอะไรที่เป็นแบบนี้นะอันนี้ไงขนมโอเดนย่านะจอมเกลือกินมาตั้งแต่เด็กๆนะ จำความได้เลยนะอร่อยอร่อยนะครับนะ ว่าแล้วก็ขอแกะหน่อยนะครับเพื่อนๆมา ลิ้มลองรสชาติที่มีมานานแล้วนะครับ กรอบกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับ อร่อยซะจริงเชียวเลยนะครับเพื่อนๆนะ มาเดี๋ยวเรามาดูเปิดการ์ดมาสไรเดอร์นะฮะ ของโอเดนย่ากันนะครับเพื่อนๆนะ มาดูกันนะครับว่าเราจะได้การ์ด rare หรือเปล่านะครับ เพื่อนๆก็น่าจะเปิดกันไปหมดแล้วนะจอมเกลือเพิ่งมารู้ข่าวกับเขานะ <laughs> นี่การ์ดอะไรก็ไม่รู้นะ ถ้าเพื่อนๆรู้คอมเมนต์มาหน่อยนะจอมเกลือไม่ค่อยรู้นะรู้แต่โปเกมอนนะโปเกมอนกับวันพีซนะช่วงนี้โปเกมอนกับวันพีซเขาเงียบๆนะ ก็เลยไม่รู้จะทำคลิปอะไรก็เลยมาทำคลิปมาสค์ไรเดอร์เองเอาเลยแล้วกันนะ ซองหนึ่งเขาแถมการ์ด2การ์ดนะครับแล้วก็มีการ์ดทั้งหมด204แบบนะครับเพื่อนๆนะที่อ่านเมื่อกี้นะ มา เรามาดูกันนะครับ ซองแรกนะฮะ จากที่สัมผัสการ์ดนี่การ์ดเขาก็หนานะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นด้านหลังนะโอ้โหโคตรเท่ <laughs> ไอ้มดแดงมาสต์ไรเดอร์ยุคโชวะนะครับเพื่อนๆนะ โหยังเท่เลยค่อยๆเปิดดูนะเป็นตัวอะไรนะครับเพื่อนๆผมก็ไม่รู้ว่าระดับความแรความอะไรมันเป็นยังไงนะลักษณะการ์ดมา กอกอมนะครับเพื่อนๆนะอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ตอนเด็กๆก็ดูแวบๆผ่านๆนะแต่ก็สนุกดีนะดูตอน2ตอนแต่ว่าไม่ได้ดู ติดตามบ่อยๆนะเลยไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่นะแต่ผมชอบ เขาเรียกการ์ตูนไหมอะการ์ตูนหรือหนังหนังกึ่งการ์ตูนนะฮะสมัยก่อนนะฮะยุคที่ผมเป็นเด็กๆนะก็คือเขาจะแต่ง costume อย่างเท่เลยเพื่อนเอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อ่านไม่ออกไบโอไรเดอร์นะฮะแล้วก็ชาโดนะครับเพื่อนๆนะเขาจะแต่ง costume ที่เป็นของจริงเลยนะครับเพื่อนๆปีศาจก็จะเป็นแบบ เป็นชุดปีศาจอ่ะมันจริงๆมันก็ดูไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่แต่ว่า มันก็มันดีเนาะตอนเด็กๆอ่ะดูมันก็มันดีอ่ะผมทันก็อดซิลล่านะ มันมีก็อดซิลล่าแล้วก็อะไรอ่ะที่มันเข้าไปในคอมพิวเตอร์อ่ะเข้าไปในวงแผงวงจรอ่ะเพื่อนๆผมนึกไม่ออกนะอันนั้นผมติดมากเลยนะผมชอบจริงๆชอบจนเก็บไปฝันตอนเด็กๆเลยอ่ะที่มันเข้าไปในแผงคอมพิวเตอร์แล้วมันสู้กันอ่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าการ์ตูนอะไรนะแต่อันนี้มันเป็นมาสต์ไรเดอร์นะไอ้มดแดงนะ มา เท่าที่จับดูน่าจะเป็นการ์ดธรรมดานะเพื่อนๆนะมันไม่ได้ เป็นแบบพิมพ์อะไรนะครับเพื่อนๆนะ ไททันนะครับ น่ะเห็นไหมเพื่อนๆนะดูดิ <laughs> costume เขาเท่นะโอ้มันดูไม่สมจริงอ่ะแต่ว่ามันเท่อ่ะมันดูเรียวๆดีอ่ะ ชอบนะ มาอันนี้เรามาลุ้นกันนะเพื่อนๆนะว่าเป็นอะไรนะ อ๋อ อะไรนะจิโกกุนะครับเพื่อนๆ โอ้มันน่าจะเป็น บอส วายไลน์หรือเปล่านะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เอ้ยแกะมายังไม่เจอการ์ดแรเลยนะครับเพื่อนๆนี่น่าจะเป็นการ์ดธรรมดานะ มาดูซองนี้กันมาดูซองนี้อีกนะครับเพื่อนๆนะถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะว่าของจอมเกลือไม่ได้ติดตามไอ้มดแดงนะครับแต่ว่า ชื่นชอบในการเปิดการ์ดประเภทนี้อยู่แล้วนะสะสมอยู่แล้วนะครับ มาเรามาลุ้นกัน ผิวสัมผัสมันไม่น่าจะเป็นการ์ดธรรมดานะครับ ได้ตัวอะไรได้ตัวอะไรนะ General Black นะครับ นายพลแบ็กเหรอโอ้โหโคตรเท่เลยเพื่อนๆดูเด้ <laughs> ดูเครื่องแต่งกายเขาเด้โคตรเท่เลยอ่ะโอ้โห ผมบอกแล้วผมชอบมากเลยนะ มันดูไม่สมจริงก็จริงอ่ะแต่ว่ามันเท่อ่ะสมัยนี้มันไม่มีแล้วนะ สมัยนี้เขาเน้นสมจริงนะครับคงใช้แอนิเมชันนะครับเพื่อนๆแต่อันเนี้ยเพื่อนๆดูดิโอ้โห โคตรเท่อ่ะ อ๋อมา ใบนี้จะได้ตัวอะไรนะมาลุ้นกันมา อ๋อ Great Boss นะครับอันนี้บอสใหญ่เหรอเห็นปะเพื่อนๆดูดิ มันก็จะเป็นชุดจริงๆเลยนะที่เขาใส่จริงๆเนี่ยนะเขาไม่ได้ใช้ CG อะไรนะเพราะว่ายุคสมัยนั้น มันไม่มีอยู่แล้วนะ ก็ต้องถ่ายทำจริงๆนะ และไอ้ซองเขียวซองม่วงซองอะไรผมก็ไม่รู้ความหมายนะว่ามันแตกต่างกันยังไงนะนี่เป็นซองเขียวนะ มา เรามาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆนะ มาดูกันอันนั้นมือลูกผมนะ <laughs> อย่าเพิ่งมายุ่ง <laughs> กำลังเปิดการ์ด <laughs> น้องอยากดูนะเห็นสีสวยๆอ่ะอะไรอะไรเอ่ย อ๋อ Grand Mountain นะครับเห็นปะโอ้โห โคตรเท่โคตรเฟี้ยวอ่ะ <laughs> ดูดิโอ้โหเครื่องแต่งกายเขาอะเป็นนกอะไรก็ไม่รู้มีหัวขาวๆด้วย มา อ๋อ มาสไรเดอร์แบ็กนะฮะสู้กับอะไรอะแก๊สโซนเหรอเกตโซนเหรอเป็นฉากกำลังต่อสู้กันนะระหว่างไอ้มดแดงนะเอ้ยไอ้มดดำปะ มาสไรเดอร์แบ็กอะ ไม่รู้นะ มา ซองรองสุดท้ายนะครับเพื่อนๆนี้มันเป็นซองสี แดงๆออกส้มๆนะ1ซองมีการ์ด2ใบนะครับเพื่อนๆหามา3สาขาได้มาอยู่แค่นี้นะคนคงเหมาไปหมดแล้วล่ะ เพราะการ์ดแรเขาก็มีราคานะครับเพื่อนๆนะเอาไปเกรดเอาไปเลยเขาก็ ขายได้ราคานะสำหรับคนที่สะสมมาสไรเดอร์นะ นั่นเห็นไหมยาโมจินนะเพื่อนๆดูดิการแต่งตัวเขาว่า เอ้ยมันเท่นะผมว่ามัน ไม่รู้ว่ามันคลาสสิกอะดูแล้วมันคลาสสิกอะ อันนี้ได้ซ้ำนะ เอ๊ะตัวซ้ำ ดูแล้วมันคลาสสิกอะไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ ซองสุดท้ายนะอันนี้มีอะไรพิเศษหรือเปล่ามันเหมือนเป็น รวมๆนะ น่าจะเป็นซองพิเศษอะไรหรือเปล่า หรือเหมือนกันแล้วนะผมก็ไม่รู้นะ มาลุ้นกันเลย ลุ้นกันเลย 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 อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยไททันนะซ้ำนะ พ่อหนุ่มตาเดียวนะซ้ำนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นอะไรนะฮะใบสุดท้ายละ อ๋อ Wolfman นะฮะ Wolfman นะครับเพื่อนๆดูแล้วในมาสค์ไรเดอร์น่าจะมีพลังสูงสุดนะมันเป็นการ์ดเกมด้วยหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นการ์ดสะสมนะได้มาแค่นี้นะ แล้วก็ซองนี้ซองแถมนะผมหยิบมานะ ของโอเดนย่าเขานะน่าจะเป็น promo แถมก่อนที่จะเป็นมาสค์ไรเดอร์หรือว่าพร้อมกันนะ การ์ตูนญี่ปุ่นผมไม่ค่อยดูนะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่ก็ดูโดเรมอนอะไรอย่างเงี้ย โดเรมอนโปเกมอนอย่างเงี้ย ครบรอบ30ปีนะครับ เป็นตัวอะไรดีนะ แต่การ์ดเขาก็ทำสวยนะน่าเก็บสะสมนะครับเพื่อนๆนะ การ์ดเขาสวยมากเลย อ๋ออันนี้ตัวอะไรเอ่ย โยสุเกะนะครับโยสุเกะอันนี้ผมไม่เคยดูนะ แล้วก็ ซูซากุนะครับ2ใบนะครับเพื่อนๆนะ มาจบกันไปแล้วนะครับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับเพื่อนๆสำหรับการ์ดมาสค์ไรเดอร์ยุคโชวะนะครับเพื่อนๆนะผมว่าน่าเก็บสะสมนะเพราะว่า มันดูสิ ภาพแต่ละภาพนี่น่าจะเอามาจาก ในเรื่องเขานะครับแล้วก็ มันสวยนะมันคลาสสิกนะดูการแต่งกายเขายุคสมัยนี้ไม่มีอีกแล้วนะ ผมว่าคลาสสิกมากๆเลยนะยุคสมัยก่อนน่ะถึงว่าแม้มันจะไม่ค่อยสมจริงเหมือนสมัยนี้นะแต่ว่าผมว่ามันคลาสสิกอ่ะ มันสู้กันแบบ เรียวๆดีอ่ะ สนุกสนานนะครับตอนเด็ก แหมพูดถึง นี่ก็ เหมือนจะแก่แล้วเนี่ยแต่ผมเนี่ย <laughs> นะอันนี้เป็น Mask Rider Black นะครับ ต่อสู้กันนะครับเพื่อนๆนะขอฝากคำคมไว้หน่อยนะครับเพื่อนๆนะMay the salt be with you นะฮะขอความเกลือจงสถิตอยู่กับท่าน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 นะวันนี้มาคลิป ง่ายๆไวๆแป๊บเดียวนะครับเพื่อนๆโอเควันนี้สนุกมากๆเลยนะขออนุญาตลาไปก่อน Subscribe ให้จอมเกลือด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะคลิปต่อไปเป็นอะไรขอให้ติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ